ผิดที่ Formula One Welcome to สถานีรถไฟโมนาโคนะคะ เมื่อเช้าเราก็นั่งมาจากนีสมาถึงโมนาโคใช้เวลาน้อยมาก เพราะว่ามันก็แค่ สิบสาม กิโลเองอะจากนีสมาโมนาโค และวันนี้เราจะมาดู Formula One F วัน นั่นเองนะคะ จริงๆแล้ว F วัน อ่ะก็ตอนนี้ก็เป็นที่สนใจของคนไทยอยู่เยอะมากขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามีคนไทยขับด้วยไง อเล็กซ์ อัลบอน วันนี้ก็เป็นวันที่เขาซ้อม คือเราก็หาตั๋ววันจริงอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไง แต่เดี๋ยวก่อน ให้พี่มดมาเล่าดีกว่าว่า เฮ้ยเขามี detail ของการแข่งขันอะไรยังไง ตอนนี้นะ กะว่าจะไปช้อปปิ้งตรงนั้นก่อน เพราะว่าคุณผู้ชายเขาจะไปซื้อเสื้อเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ ทีมที่เขาเชียร์อยู่ค่ะ ยังไม่ไปถึงไหนนะคะ เราโดนตกตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะซื้อเสื้อก่อน ไปไหนซื้อเสื้อแล้วก็เอา magnet ไปเลยดีกว่า
อืม
เอาอยู่โมนาโคก็ซื้อโมนาโค อันนี้ใช่ไหม
รถรุ่นแรก F วัน
น่ารักอ่ะ
รุ่นแรกๆอืม
เหรอ
แล้วก็นี้นี้เอาอันนี้นะ
แล้วก็ซื้อนิสไปด้วยเลยค่ะ อันนี้แหละ
โอเค
โอเค สองอัน แล้วก็เสื้ออีกหนึ่งตัว เอาอะไรไหม
ไม่เอาแล้วครับ มีรุ่นนี้ด้วยเมีย
อันนี้กรุงเทพก็มีปะ
รุ่นนี้จะเรียบเรียบ
โอ้ย เหมาะกับฉัน โอ้ย เหมาะกับฉัน
เขาอยากได้เรียบมากกว่า
Up to you. อย่างนี้เลยนะคะ จ่ายตังค์ จ่ายง่ายจ่ายได้
กิจนะให้ select ทางคาสิโนอะไรเงี้ย
นี่ค่ะ ไกด์ของเรา ขึ้นมาก็เจอป้ายนี้เลย Monaco Circuit นะคะ ก็เขาก็จะบอกเลยว่าสนามเป็นยังไงใดๆ แล้วก็มีทางไป เฮ้ย นี่ไง Café de Paris เราต้องไปร้านนี้
อืมก็ไปทางนี้เขาบอกให้ไปทางนี้หมดเลยอืม
งั้นไปทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปเอาตั๋วกันนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ so hot so hot เวลาเดินไปก็จะเห็นวิวอ่าวแบบนี้นะ มันก็เหมือนตรงห้องเราเลยนะ ป่ะ ไปรับตั๋วกันก่อนนะคะ ก็แค่งงกับเส้นทางเท่านั้นเอง
จริงๆเราอยู่ใกล้มากแล้วนะ
ชีวิตที่ไม่มี Google Map เป็นชีวิตที่ยากลำบากยิ่ง แล้วก็เป็นชีวิตที่ดูแมปแบบนี้นะคะ
นี่ไงนี่ท่าเรือเห็นปะ
ใช่
ท่าเรืออยู่อย่างนี้
Oh, it's not this place?
What?
How? How to go there?
เดินกลับไปทางเดิม
ผิดที่
ที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศา
อุณหภูมิเท่าไทยเอาจริงไม่มีลมด้วยตอนเนี้ย
แทบอยากจะซื้อตั๋วใหม่เลยตรงนี้
เออตับแลบเลยอ่ะ ไปค่ะ
<laughs> ไป
ไปตอนนี้เรามานั่งพักที่ Starbucks ก่อนนะคะ หลังจากที่เดินหลงทางไปเอา ticket ก็ไม่ไหวจะร้อนแล้วก็เลยมาซื้อ Starbucks ดื่มก่อน
แผนที่มา
เอ้า เฮ้ยจะบอกว่าตอนแรกที่เดินมาแล้วแบบ Google มันไม่มีอะแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ Google มาแล้ว รอรับตั๋ว
พูดดังๆก็ได้
คิดว่าถูก
ผู้หญิงเสื้อดำบอกให้ไปนู่น
Super.
ถูกแล้ว
ถูกที่แล้ว แถมแถม staff สวยด้วยอะสวยและใจดี เออแต่จริงๆเขาก็เป็นระบบที่ชัดเจนเนาะซื้อตั๋วออนไลน์มาก่อนแล้วก็มีที่รับตั๋วตรงนี้ส่วนตรงนู้นน่ะเป็นที่ขายตั๋ว
อืม ใช่
เราไปผิดเอง
Okay, two grand centi.
Thank you very much.
Good to go. Enjoy.
Thank you. ดูสิว่าข้างในนี้เขามีอะไรบ้างโหคือที่ปิด magnet อะ
อือฮึ
หรูหราหมาเห่ามากแต่เปิดไปข้างในแล้วก็เจอตั๋ว Formula One Ticket สองที่ หลังจากที่เราไปรับตั๋วมาเสร็จเรียบร้อยนะคะเดินมาตรงนี้ก็เจอร้าน second hand สองร้าน เข้าไปดูแล้วก็แบบเฮ้ยราคามันก็โอเค Hermès เต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าเราไม่สามารถให้ถ่ายได้นะเขาไม่ให้ถ่ายแล้วก็พวกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยราคารองเท้าก็ดีรองเท้า Hermès ปกติซื้อช็อปสามหมื่นสี่หมื่นใช่ป่ะที่นี่ก็ประมาณสองหมื่นบาทหมื่นกว่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค good condition ด้วยใครมาโมนาโคก็จะเจอร้านแบบนี้เยอะเลยคนเยอะมากเยอะเป็นงานวัดเลยนะซื้อเสื้อ
คนขายน่ารัก <laughs> ดูดิ คนเสื้อดำอะ ดูดิ
เห็นน่ารักเลย
คนเสื้อดำอะ เมียก็ใส่เสื้อดำไงครับ
ใส่ได้ไหม
น่าจะพอดีนะ
เล็กไปปะ Can I just measure? Can I? Right. ใจดีอะเขาบอกว่าให้ลองได้ จะกากันไปไหมที่คิดว่าตัวเองยังใส่ไซส์ small อยู่
วางแป้ง
ว้าว
ได้ใส่นี้แหละ
Perfect. How do you think? Nice. Okay, I get this one. <laughs> Card. ใช้ดีจริงๆเลยบัตรเนี้ย เสร็จแล้วสวยหอม ไม่มีเมนูภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะใช้ความรู้ ไม่มีอ่ะความรู้ เดาเอา ว่าควรจะสั่งอะไรดี สั่งกันตายไปก่อน เอางี้ เดี๋ยวเราลองสั่งจิ้มจากเมนูภาษา อันนี้ฝรั่งเศสเนาะ เขาใช้ภาษาเดียวกันปะที่โมนาโก เดี๋ยวเราลองจิ้มจากเมนูนี้ดูแล้วก็จะดูว่าเขาจะมาเสิร์ฟเป็นอะไรบ้าง เหยื่อการตลาดอย่างเรานะคะ ช่วงนั่งรออาหารก็ดูเลยนี่ ใส่แล้วสวยมากชอบมากเลยอะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็น souvenir ที่แบบน่ารักมากที่มาที่โมนาโคแล้วควรซื้อเก็บไว้สำหรับเราก็ได้ตัวนี้หนึ่งตัวนะคะ แต่ส่วนของพี่มดแล้วนั้นดูซิว่านางจะได้อะไรบ้างค่ะ ส่วนของพี่มดนะคะก็จัดมาแล้วนะคะ สวยงาม
ได้ได้อันนี้ตัวแล้วแล้วก็
คือของมันต้องมีแหละใช่ไหม
ใช่แต่มันแพงกว่าในเว็บไซต์อีกนะ
เออ ตอนแรกเราก็ส่องเว็บไซต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเออเดี๋ยวเราเห็นแล้วราคาเท่านี้เท่านี้เดี๋ยวเรามาที่งานมันน่าจะราคาถูกลงอะไรเงี้ยแต่เปล่าเลยค่ะ เว็บไซต์เนี่ยจะราคาประมาณแบบ
มันเกือบ double เว็บไซต์อะตอนนี้
อืมแพงขึ้นแบบแทบแทบจะเท่าตัวเลยอะอีเวนต์เขาอะเนาะดูดิ คนล้นหลามมากอะเดินกันเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นความโชคดีนะที่เราได้โต๊ะนั่งนะคะ เพราะว่าร้านอื่นคือแน่นสุด แล้วเราเดินมาร้านนี้แล้วแบบเฮ้ยลองถามเขาเล่นๆดูอะว่ามีโต๊ะไหมอะไรเงี้ยทั้งๆที่คนออแน่นเต็มร้านเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่ามีข้างใน you can take it ได้โต๊ะเฉย สวยอีกแล้วอะ ทุกคนคะ ลาซานญ่าได้แล้วสวยงาม แบบนี้ จานต่อไปเป็นอเมริกันอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ว่าแต่เป็น beef อะสเต็กอะ ดู
เขาไม่กินขนมปังเขากินแต่ไส้ด้านในได้ไหม
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาใหญ่มากเลยอะดูดิ
เนี่ย เฟรนช์ฟรายหกใส่ในนั้นป่ะนะ
โคตรใหญ่ ใหญ่มาก แต่มันก็น่ากินอยู่นะเนี่ยขอดูหน่อยดิ
มันน่ากินแต่เราเราควรเอาอันเนี้ยอันเดียวแล้วกินแบ่งกันกินแชร์กันสองคนเพราะตอนนี้เราท้องแตกแน่นอนถ้าเรากินหมดเนี้ย
ตอนแรกตอนแรกก็แอบคิดอยู่ว่าจะสั่งอันนี้แล้วก็สลัดแค่นั้นไง แต่ว่ามันก็ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เอาแหละ ให้สัญญาว่าหลังจากมื้อนี้จะไม่วู่วามในการสั่งอีกต่อไป มา เริ่มทานกันดีกว่า ดูความชั้นของเขานะคะ ดูดิ เฮ้ย น่ากินน่ะ มาคำหนึ่งสิ Bon appétit อืม อร่อยว่ะ
อร่อยมาก แล้วหุงเพื่อกลับเหรอ
เอาผู้หญิงสวยๆกินแล้วมันร้อนเขาต้องทำงี้อ่ะ
เราขี้เหร่เราไม่ต้องทำหรอก
present ความเป็นไทยแลนด์นะคะกางร่มหมดเลย ปะ ตามทาง โน้นไปค่ะ ตอนนี้รอบบ่ายสองโมงนะคะก็แบบ มันตื่นเต้นมาก อุปกรณ์โอ้โห เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงตอนห้าโมงเย็นตอนนี้พักก่อน เดินออกมานอกสแตนนิดนึงนะคะ ก็จะเจอที่จอดเรือยอชต์เต็มไปหมดเลยอ่ะ คือรวยไง มีมาจอดก็มาดู ตำรวจเท่อะ ตอนนี้เราก็ย้ายมานั่งที่มอนติคาร์โลแล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราร้อน <laughs> ก็เลยย้ายมานั่งนี่ กับสิ่งนี้ นั่งดูไปก็กิน banana split ไป ตอนนี้เป็นรอบของซุปเปอร์คาร์นะคะ ที่ก็จะแบบซ้อม
ดูในดูในรูปนั้นได้ดูในจอ
อะไรเสียงดังกว่ากันระหว่าง ระหว่าง F วัน กับ กับรถซุปเปอร์คาร์
ใกล้เคียง คนละแบบ
เอาจริงไม่รู้นั่งดูอะไร มันขับไวมาก ตอนนี้เราย้ายมาที่มอนติคาร์โลนะคะ มาดู ซ้อมรอบที่สองตอนห้าโมงเย็น เพราะว่าเราหิวแหละ เดี๋ยวต้องถามพี่มดเลยดีกว่าเอางี้ เพราะว่าจริงๆแล้วทริปนี้ที่จะมาโมนาโกเนี่ยเพราะนางเลยค่ะ เพราะนางอยากมาดู F วัน ที่นี่ยิ่ง ตอนเริ่มต้นเลยพี่มดจองตั๋วมา
เว็บไซต์ เว็บไซต์ เอฟ วัน
ยากไหม
ไม่ยาก
เพราะว่าซื้อของต่างประเทศอยู่แล้ว
ต้องเข้าไป
ก็ซื้อ
เอฟ วัน ดอท คอม ก็มีก็ไปดู ticket แค่นั้นเอง
ซึ่งจริงๆอ่ะวันแข่งมันวันไหน
มะรืนนี้ วันแรกจะวันนี้วันนี้จะเป็นเป็น practice เป็น practice สอง practice practice หนึ่ง practice สองสองรอบ เพราะว่าเขาต้อง set up รถให้เข้ากับสนาม พรุ่งนี้มี practice สามอีกรอบหนึ่งเป็น qualify แล้ววันอาทิตย์วันแข่ง
แล้วทำไมไม่ดูวันอาทิตย์ไปเลย
ซื้อตั๋วไม่ทัน ได้แค่วันนี้ โอเค แต่จริงๆวันอาทิตย์ดูในทีวีก็ดีนะ
เพราะเราเห็นทั้งสนาม
ถูก
อ่ะแล้วทำไมจะต้องมาดูที่โมนาโคด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วโมนาโคมันแทบจะเป็นเป็นสนามในตำนานรู้สึกจะแข่งมาห้าสิบกว่าปีแล้วมั้ง จริงๆ F1 แข่งสนามนี้ไม่สนุก กับกับรถพศนี้รถพศนี้คันใหญ่ มันแซงกันยากเพราะสนามโมนาโคมันมัน มันไม่ค่อยมีทางตรง มันเป็นทางเลี้ยวแคบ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 แต่ถ้าเป็นรถรถสมัยก่อนแบบในแมกเนตอะแมกเนตที่ซื้ออะ มันจะคันเล็กมันจะแซงกันง่ายในสนามเนี้ยโมนาโคอะ อ่าแต่ว่าวันเนี้ยถ้าเกิดพรุ่งนี้ใคร
อ๋อ
qualify ได้ที่หนึ่งก็แทบจะ ชนะไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันคันอื่นมันแซงไม่ได้ มันหาจังหวะแซงยากมาก
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าถ้า qualify ได้ตำแหน่งดีๆ เขาก็จะมีสิทธิ์ได้ออกก่อน
ถูก
พอเวลาออกก่อนปุ๊บ คนแซงก็จะลำบากแล้ว
แซงยากอืม
เพราะว่าเพราะว่าถนนมันแคบสนามมันแคบ
สนามมันแซงยาก
ซึ่งสนามอ่ะเขา
อืม
turn จากถนน
ในเมือง
ในเมืองที่ใช้ปกติเลยนี่แหละ แล้วก็ turn เป็นสนามเฉยเลย
อืม อืม
ความยากลำบากก็ตกมาที่เรา
อืม
เพราะว่าคนที่จะมาเที่ยวช่วงเวลาเนี้ย คือจะเดาไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ใช่คนที่นี่ เราก็จะเดาไม่ได้ว่าเฮ้ยเขาเขารู้ที่เขาปิดอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนเขาปิดตรงไหนเขากั้นตรงไหนไม่ให้ผ่านอะไรพวกเนี้ยมันก็จะวุ่นวาย
เพราะประเทศนี้มันเล็กมากใช่ป่ะมันแบบสองกิโลเมตรก็ทั่วประเทศแล้วอะไรเงี้ยจริงๆมันก็แค่เดินถึงกันไม่ไม่ได้ยากลำบากมากแต่พอเรามันปิดอ่ะเฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
อืม อืมฮึ
แต่คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะมา expect ว่าจะมาดูจุดชมวิวหรืออะไรใดๆเนี่ยนะคือเดินยากเพราะว่า
อย่ามาตอนแข่ง
ใช่เพราะว่ามันปิดเมือง
อย่าอยากได้ไปซะทุกอย่าง เวลาแข่งก็มาดูแข่งเวลามาเที่ยวก็มาเที่ยว
ว่าค่ะ จริงๆเนี่ยเคยมาแล้วโมนาโคมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอ่ะประมาณปีสองพันหกสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดแล้วก็นี่คือการมาครั้งที่สองตอนนั้นก็เด็กน้อยมาจำอะไรไม่ค่อยได้กะว่าครั้งเนี้ยเฮ้ยจะมาตามรอยที่เราเคยมาแต่ว่ามันตามรอยอะไรไม่ได้เพราะว่ามันปิดเมืองไง เอาจริงพี่มดมันสนุกตรงไหน F1 อ่ะเพราะว่าแบบนั่งดูอ่ะเสียงดังมากแล้วเขามีที่ขายที่ปิดหูด้วยนะ คือมันเสียงดังมาก มากแต่ในความเสียงดังมันระทึกใจนะมันใจเต้นตุบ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 เลยอ่ะ
สนุกตรงเสียงดังมาก นี่มันเป็นอีเวนต์ระดับโลกนะ ยังไงก็ต้องมา
เออแต่จริงทั้งเมืองคือตื่นตัวกับเรื่องนี้มากเลยนะคะเอาจริงเวลาที่เรามาเที่ยวเที่ยวฝรั่งเศสอ่ะมันจะมีข้อที่แบบเตือนเราเกี่ยวเรื่องโจรเยอะใช่ปะแต่พอมาที่โมนาโคตอนที่มีแข่งเนี่ยเฮ้ยมันไม่น่ากลัวเลยอ่ะ ตำรวจเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่นี้นะ มันคือ มันคือ French Riviera คือ คือเมืองชายหาดของของโซนฝรั่งเศส อิตาลีพวกเนี้ย เขาจะเขาจะตื่นตัวกันหมด อย่างเช่นเรานอนที่นีสถูกไหม
ค่ะ
เราเดินไปไหนปุ๊บพอเราจะไปขึ้นรถตอนเช้า คนขับถามก่อนเลยว่าอยู่จะไปโมนาโคใช่ไหม เออ อย่างนั้นนะคือเขาเขารู้หมด
เรา
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมามันต้องมาที่นี่
คือจริงๆเราก็นึกว่าเรามีออร่า เปล่าใครๆเขามาที่นี่กัน
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู
เป็นไงบ้างคะ ประสบการณ์ F1 จริงๆก็ครั้งแรกของเนยด้วยเหมือนกันนะ วันนี้ก็สนุกมากแล้วก็ได้ดูนักแข่งทั่วโลก เป็นงาน festival แบบระดับโลกเลยจริงๆ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะ บาย